สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ช่องมณี channel นะคะ ก็มาพบปะกับท่านผู้ชม เหมือนเช่นเคยนะคะ วัดเรือล่มค่ะ วันนี้ก็มีผู้โชคดีนะคะ หลายท่านนะคะ อยู่พระแก้วนะคะ เป็นผู้โชคดีนะคะ ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ได้มาทำบุญนะคะ ที่วัดเรือล่มนะคะ ได้ข่าวว่าได้ตัวเลขจากต้นพอกนะคะ วัดเรือล่มค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ
ค่ะคุณพี่ก็เดินทางมาจาก สังขะนะคะ
มาจากพระแก้วนะคะ แอดพูดผิดนะคะท่านผู้ชมคะ
ก็เป็นผู้โชคดีนะคะ แต่ได้ไม่เยอะนะคะ ตอนนี้ก็
โอ้โต๊ะเจ้าข้างหน้าไม่ใช่ไหม
มาทำบุญนะคะ แล้วก็จุดธูปอธิษฐานขอโชคขอลาภนะคะ
อืม ตรงนี้ให้ซันตรงข้างหน้า
มาดูนะคะ เลขของหลวงพ่อนะคะ วัดเทพชัยมงคลนะคะ ก็ให้กับญาติโยมนะคะ เก้าห้าแปด กับ เก้าแปด นะคะ สามตัว สองตัวนะคะ เลขสวยเนาะพี่เนาะ หนูก็ชอบนะ
เก้าห้าแปดหรือเก้าแปด
ไม่ออกนานแล้วด้วยจ้าใช่ค่ะ
เก้าห้าแปด
เก้าห้าแปด กับ เก้าแปด จ้าค่ะ เดี๋ยวเอสให้ท่านผู้ชมส่องอีกรอบหนึ่งนะคะ จุดไหนเนาะเมื่อกี้เนาะ จุดไหนคะป้า อ๋อ จุดนั่นปะคะ อืม จุดนี้นะคะท่านผู้ชม จากหินนำโชคของหลวงพ่อนะคะ ที่วัดเรือล่มนะคะ หินเล็กนะคะ หินสีเขียวๆนะคะ ปกติก็มีแต่คน อ่า ขอโชคขอลาภหินใหญ่นะคะ หิน <coughs> นำโลกนำโชคก้อนใหญ่นะคะ แต่วันนี้คุณป้านะคะ เดินทางมาจากสังขะนะคะ ก็มาส่องนะคะ ที่หินนำโชค อ่า ก้อนเล็กๆนะคะ สีเขียวๆนะคะ ก็จะมองเห็นเป็นห้าสองนะคะ ห้าสองเนาะป้าเนาะ จ้ะ โชคดีไหมคะป้าที่ผ่านมา
บนล่าง
បានតែទូដប់ពីរ
อ๋อ
บนล่าง
បាន
ได้นิดหน่อยนะคะ
บนล่างนิดหน่อยปะอีกอันตีน
เออ ได้นิดหน่อยแต่เป็นเลขอั้นนะพี่เนาะ ได้ข่าวว่าคุณป้าบอกว่ามีคนที่บ้านถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมคะ
จ้ะ
ถูกกี่ใบคะ
สองใบ
สิบสองล้าน
โอ้ยสิบสองล้าน อำเภอสังขะใช่ไหมคะ
ស្រុក ខ្ញុំ
พระพระแก้ว
เจ็บคะแนนนะ
ស្រុក ខ្ញុំទៀង ជើបគ្នា
แก้วกับแก้ว
ตำบลพระแก้วหมู่
พระแก้ว
ស្រុក ខ្ញុំ
เก้า
อ๋อตำบลพระแก้ว
ហើយ ទៀង ជើបគ្នា
ตะบองจุดเนี่ย
อืม บ้านติดกันกับคุณป้าเลยใช่ไหมคะ
รู้ใจใจเลยนะ
ចា
โอ้ยเนาะ
អ្នកមក ខាងផ្លូវ
โชคดีจังเลยเนาะ
ก็เป็นญาติกัน
เราก็
งวด
นี่แหละ
ยาก
งวดที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
นะ
ចា
อ่างวด
สิบสองล้าน
งวดไอ้สองแปดหกนี่
แต่ถูก
อ๋องวดสองแปดหกเนาะ
ถ้าถูกใจดินทีก็ห้าร้อยกว่าบาท
อืม
ทั้งบนทั้งล่าง
จ้ะ
บาทมามันอยู่ใต้ดิน
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะที่ถูก
นะ
ผู้หญิง
ตัวตัว
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ตัวตัวมันหนึ่งมันอยู่ที่
โอ้
หกสับว่ายังดีทำ
ใต้ดินอ้อยจะสก
จ้ะ
នោះពីមកឲ្យទៅលោកអោ
อ่าแต่เป็นอยู่อ้อยบนดินเรียน
เอ๊ะปากหนึ่งนี่
โอ
น้อง้แกะกันมาเลยน้องบาง
มันแกะรานักเรียน
นี่เนาะ
โอนวิดวิด
ราเลย
อ๋อ
พี่น้องทองเดียวกันเขาแบ่งให้
นี่ นี่
อ๋อ
คนละห้าพันเอง
โอ้
อืม
อาจจะมัน
อาจทักบางเนี่ยจึงหมอเนี่ยปรำเปลี่ยน
เป็นลอ
อ๋อ
เอาค่ะคุณป้า
ลุง
เออ
จ้ะ
ราปี
ขอให้คุณป้าโชคดีนะคะ
ถ้าเราคมแน่นอนเราเอา
เราของ
ចា
ถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกับ
ไม่เรารู้โชงว่าเราหนึ่งคะแนนหนึ่ง
ដៃ ទី ណូ
จ้าเหมือนเขานะคะ
เรียนมาเรียนเรียนตัวสามตัว
เต้
บ้านติดกันเอง
สองตัวตัว
มันเนี่ยมาเรียนกันเนี่ยมาซ่อนแต่สมอง
เดี๋ยวก็ถึงป้าละค่ะ
โอ
เนาะ
เออสามสามตัวตัว
้ បើយើង ចេះត្រូវ ប៉ុណ្ណោះយក
พอตื่นบอกปวดดังละ
ចេញរួចមក លើណាហើយ
จ้า
นะ
ขอให้ได้ค่ะ เพราะว่าเขาถูกแล้วใกล้ๆบ้านป้าเนาะ
ละลายเราก็กี่คนน่ะ
ចា ดูดមកដែរណោះ
เดี๋ยว เดี๋ยวเชื้อก็ <laughs> เชื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็จะมาหาป้านะ
ทั้งตัวทั้งอะไร ป้า
ណា
คะ
ดูดមករ
<laughs> จ้า
អូយបើចេះត្រូវប៉ុណ្ណោះก็ตาឡើងរួចអានេះរួចមកលើណា
จ้า
มันមកពេ
<laughs>
ไม่เคยเลยสอง
ទៅยังទៅមើលអ៊ីទូម្ដង
โน้ตบุ๊กมาผม
แน่
អត់ដែរ
ชอบ อุ้ยเป็นน้องน้องใสนะไปใสนะมันเคยลงในเลยสองห้า ห้าสองห้า
ห้าสองห้า
เอ้ยบัตรเชงเลยไปใสเนี่ยนะโอ้
อืม
นี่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 เคยเนาะ
ก็เลขงวดที่แล้วก็ซื้อตัวนี้เอง
นี่ไปใส
ซื้อ
ห้าสอง
ใส
ทะเบียน
ห้า
เลยนะ
รถนั่นแหละงวดที่แล้วซื้อห้าสอง
เออไปเคยจะบัตรเชงเลยนี่เลยใสนะ
ที่
ชัดเจนเลยบอกค่ะป้า
จ้า
นอมือ
ตีตู้ให้ได้น้องห้าสองห้าเนาะ
แน่ เฮ้ย
ที่งวดปีเจง
ไปใส่มาเลยนะอามที่เออ
เออ
สองห้าแปดมันยังเราโต๊ะ
อามโทรนี่ไหมเนาะ
ตียันสันละ
บัตรเชงเนาะ
เลยนังติ้งเละจะได้เลยค่ะติ้งทะเบียนรถหยอดไข่มุนี่แหละ
นี่ถ่ายไปนี่จ้ะ
แต่เราโต๊ะ
นี่
อ๋อ
นี่อันนี้เลยหานี่เลยสองโอ้เลยสองหาจะบัตรเชง
ตอนเจ็ดสองห้าแปดนะ จ้า
แล้วให้ตีเฮ้ย
เออสอง
เออ
เอาចេញលេខ នេះមកណា
เออ อืม
เออหา ห้าสอง
อืมห้าสอง
นี่ไปใส่ไปใส่แจ้เราไม่เคยเลยนี่
ค่ะ เป็นนก
อืม
โอ้ค่ะมองเห็นเลยใช่ไหมคะ
ห้าสอง
การส่งอย่างน้องไห
จ้ะเดี๋ยวดูส่องดูกับป้าหน่อยนะคะ
อืมลองดูมันแบบว่ากะว่าไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันอันนี้แหละเราจะรู้
ไปกดใส่นะ
อืมมันเป็นใสๆเหรอ
เคยเลย
อืมมันเป็นไซส์อยู่ข้างใน
อ๋ออยู่ข้างในใสอยู่ข้างใน
อืมเดี๋ยวมันเหมือนไอ้
น้ำมัน
หินก้อนนั้นมันต่างหาก
จ้ะ
นี่ใหญ่ อันนี้ทำไม่ห้ากับแปดเนี่ยใบโตเลยแปดสองห้าโอ้โหเราเละรถหรอวะ
อืม สามตัวบ่ค่ะ
เออก็รู้เลยรถ
เต็มเต้นไอ้นี้เมื่อวันไหน
อีโอ้ยแต่เป็นเต้นนะ
นี่นะเลย
ชุดใหญ่เลย
เลยชัดเลยได้นี่เลยหนึ่งทำไม่ห้าห้าสองห้ากับแปดสองห้านี่
จ้ะ
ยังติ้งห้า
อืม
เห็นนะเรียนเรียน
สองห้าห้าสอง
จับเรียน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 แต่เคยกระวัง
อืม
อืม
ไอ้มีเคยบ้าจริงเลย
มันจะยังมาไกลยังเคย
เคยไป น่าตัว
อืม
ว่าคะแนนงิเจ้าเคยตะเคยโอ้ย
เขาไปไป อืม
เรียตัวเอสายเลขสายนะเวลาเวลา
ใสๆมันจะ
อืม
สายแกมีแต่เคยกล้องเลยเลย
จ้ะแต่มองด้วยตาเปล่าเห็นชัดเนาะค่ะเนาะ
อืม
เดี๋ยวเรามาส่องดูตัวเลขกับคุณป้านะคะกับคุณพี่นะคะ เดินทางมาจากสังขะค่ะ คุณพี่มองเห็นตัวไหนคะเมื่อกี้
ไปดู
ตัวเดิม ห้าสาม
สองสองห้า
เคยเดิม
ห้าสาม
เห็นไหมคะคุณป้า
เคยเอ้ยเคยหาหก
เห็นห้าหก
จ้า
ตรงไหนคะ
ลูกพอ
<laughs> เป็นลบอ๋อ
เขียนรถเขียนรถลงมา
เคยเคยหาหกใบเนาะ
เรียนเลย ที่ครั้งแรกนะที่เคยห้าเก้าสอง
ทะเลมันเจียแต่เรามีเลยค่ะ
ชัดไหมบังชัดไหมคะ
อืมนี่
จุดไหนคะห้าสาม
เอ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์
ตรงไหนคะ
อ้วนต้น ทำบุญมันเอง นี่อีกมัน
อ๋อจุดนี้บอก
จุดนี้ไทยจ้ะ
นี่ใจเคยหาหก
เห็นตัวเดิมนะพี่เนาะ
เออตัวเดิม
ว่ามันลางๆ
อืม
มัน ถ้าดูใน
นายเยมายืมมือคลา
ถ้าดูในหินจะจะจะเห็นนะคะ
ชัด
จ้ะ เห็นตัวเดิมนะคะ คุณพี่ก็เห็นตัวเดิมห้าสามสามห้านะคะ
ยายเห็นตรงไหนคะยาย
ที่ หินนำโชคของหลวงพ่อนะคะ
เลยนะฮะ ก็ถ้าสามห้ามัน เลยไป มันจะมาแพงถ้าจุ
คุณป้าก็มองเห็นเป็นสามห้าป่ะจ๊ะ
จ้า
เอ้ยยายก็จะเห็นสามห้านะคะ
เนาะ
อืมตรงไหนคะป้า
นายยายเอามาให้ดูหน่อย
อืม ไม่ห้ากระบาลอันนี้เลขสามหน่อย
อืมค่ะเนาะห้าชัดนะจ๊ะเนาะ
จ้า
จ้ะเนี่ย
นี่อันนี้เลขห้าหน่อย
จ้ะ
อืม
ห้าสาม
เมื่อเมื่อโมคะเนก็ห้าสองเนาะนี่
เต็มเต้าเต้หนึ่งเต้กับบ้าน
นี่คือโทรทัศน์นี่
เออก็นุ่งให้นุ่งละตะ
โทรศัพท์
ถ้า
นอ
ถ้าในโทรศัพท์จะมองเห็น
จะบ้านเนาะ
จ้ะชัดค่ะ
ห้าสอง
ห้าสองเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
เคยห้าสอง มามามือมาติดติด
อืม ห้าสองกับบ้านนี่เลขสอง
ห้า
จ้ะจ้ะใช่ค่ะป้า
ห้าห้าสองหนึ่ง
ห้าสองหนึ่ง
จ้ะเลขหนึ่งข้างบน
อ่านี่หนึ่งนี่เลขสองนี่เลขสามห้าห้า
อืม
จ้ะ
อืม
บ้านเนาะ
อืมอืมบ่า
จ้ะ
ห้าสองหนึ่งหนึ่ง
ชัดอยู่ค่ะชัดค่ะ
จ้ะ
เห็นนำโชคสีเขียวๆเนาะจ้ะเนาะ
สอง ห้าหนึ่ง
จ้า
สองห้าหนึ่ง
ปกติไม่ค่อยมีคนดูนะคะตรงนี้เนาะ
อืมก็
ปกติเขาจะดูแต่หินนำโชคก้อนใหญ่นะคะ
จ้า ถ่ายเอาเลยนี่
แต่วันนี้คุณป้ามาก็มองเห็น
นี่ถ่ายเอาเลย
ที่หินนำโชคนะคะ ห้าสามไม่ห้าสามก็ห้าสองนะคะ
อืม